เหนื่อยวะเฮ้ยโถ่เอ้ยทำไมมันเครียดจังวะเหนื่อยเว้ย
พวกมึงวันนี้เรามีนัดกันที่ต้นหลิว
เฮ้ยไอ้มีมันเป็นอะไรวะ
ไม่รู้มันวะ
วอครั้งนี้เราจะแพ้ฝ่ายธรรมะอีกไม่ได้
ไม่ต้องห่วงหรอกพวกเราอ่ะชนะอยู่แล้วใช่ไหมดิว
ใช่ใช่ฝีมือหลักพวกเราอ่ะชนะอยู่แล้วเว้ย
ไปพวกเราไปกันเถอะ ขอเครื่อง789 1 ชั่วโมงครับเฮีย
เฮียอะไร เดี๋ยวตบปากเลยเรียกแม่สิลูก
ครับแม่
ด้านในจ้ะ
ครับครับผม
ดิวมึงยังใส่ชุดนี้อีกเหรอวะ แล้วไหนกระบี่แดงเพลิงที่กูให้ไปอะ option โจร10 คูณ 4พิษ4อีกแล้วมึงไม่อัพไล่ลำเยอะๆอะตีช้าเกิน
ไอ้มีนมึงก็ใจเย็นๆก่อนไอ้ดิวมึงก็รีบๆเปลี่ยนให้มันหน่อย
เออได้
โอ๊ยฝนมาตกอะไรวันนี้วะเนี่ย
เดี๋ยวไปเร็ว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  ไปเร็วเร็วเร็ว เป็นไงฝีมือกูเจ๋งปะวะ
เจ๋งก็แย่แล้วแพ้ยับเลยเนี่ย
เอาหน้าวันพระไม่มีหนเดียวเว้ยมึง
เฮ้ยเพลงนี้กูเคยฟังเพลงของพี่นก
เพลงพี่เบิร์ดเว้ย
โอ้ขอโทษครับพี่ตบซะแรงเลยเฮ้ยแต่กำลังสนุกเลยขออีกชั่วโมงได้ป่าวะ
แม่789ต่ออีกชั่วโมงครับแม่
อากาศมันดีจริงๆเลยประเทศไทย
พี่วันนี้อย่างหนาวเลย
ไปเว้ยวันนี้พวกเราต้องชนะเว้ย
เออชนะแน่
ไปเว้ย
เหมือนเดิมนะครับแม่
เต็มที่เลยลูก
เห็นไหมกูบอกแล้ววันนี้วันพระอุ้ยอุ้ยอุ้ยของแม่กู
เป็นไงฝีมือกูไม่เบาเลยใช่ปะ
เบามากถ้าไม่ได้พี่เทพซ่าคนนั้นมาช่วยไว้นะพวกเราก็แพ้ตามเคยกูเห็นกับตา
เฮ้ยแต่วันนี้พวกเราเล่นดีจริงเว้ยบวกกับได้พี่เขามาช่วยด้วยนะโคตรเทพเลยว่ะ
เออจริงเว้ยพี่เขาแม่งโคตรเก่งเลยเฮ้ยพวกเราเล่นกันต่อเว้ย
ช่วงนี้งานหนักมากเลยว่ะ
ใช่ใช่โคตรเครียดเลยว่ะ
เออกูก็เครียดงั้นเราไปป่าต้าระบายลมณ์กันป่ะ
เอาดิที่เก่าเวลาเดิมปะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เจอกัน
เจอกัน
สวัสดีครับแม่เหมือนเดิมเลยนะครับ
สวัสดีครับแม่
อุ้ย
อ้าวจำแม่ได้ด้วย
อุ้ย สวยขึ้นนะครับแม่
แน่นอนมากอดแม่เร็ว ไปไปลูกไปเล่นเกมกันไป
ครับไปก่อนนะแม่
ครับครับ
เฮ้ยเทพซ่า007ยังออนไลน์อยู่เลย
เฮ้ย
จริงเหรอวะโหคนจริงว่ะตอนนี้ยังเล่นอยู่เลยอะ
ไม่เจอกันนานเลยนะเฮ้ยเทพซ่าทัก
เฮ้ยไหนไหนไหน
ไหนไหน
วันนั้นต้องขอบคุณพี่มากนะคะถ้าไม่ได้พี่พวกเราแย่แน่ๆเลย วอกับพวกเองโคตรเดือดเลย แม่เต็มใจช่วย แม่
แม่ไหนวะ
ไม่ใช่ นู่นแม่เธอ
แม่เองจ้ะลูก
เฮ้ย
แม่
ยุคสมัยเปลี่ยน แต่ใจคนไม่เปลี่ยน YULGANG ก้าวสู่ปีที่ 19 Forever Fun ก้าวสู่ความสนุกไม่รู้จบ